สงขลาเนี่ยสมบูรณ์มากหลากหลายบอกไม่ถูกอยากให้พี่น้องมาเห็นกับตาเองแล้วจะเห็นวิถีชีวิตอะไรที่ว่าดีปันนันปันนี้มาแล้วว่า สบายเป็นเปือ
ขอสามคำ
ว่าเปือ
เมืองสงขลาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากเส้นทางการค้าทางทะเลจนกระทั่งเรามาตั้งเมืองอยู่รอบๆฝั่งทะเลสาบสงขลาซึ่งเป็นปากอ่าวเนี่ยจะเรียกว่าเป็น City of Lagoon ก็ได้
ทะเลสาบสงขลานะคะเป็นลากูนหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่จะมีทะเลสาบยาวไปถึงพัทลุง เราจะมีทั้งทะเลสาบตอนบน ทะเลสาบตอนกลาง แล้วก็ทะเลสาบตอนล่างนะคะ ความพิเศษของที่ตรงนี้คือชุมชนตำบลหัวเขาเนี่ยอยู่ในปากอ่าว หรือเขาเรียกว่าหน้าเมืองสงขลานะคะ เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับทะเลอ่าวไทย มันเลยทำให้ทะเลสาบสงขลาเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ทางทะเลค่อนข้างเยอะมากๆ เพราะว่ามันมีปลากุ้งปูเนี่ยมาวางไข่ที่ที่ในทะเลสาบ มันเลยทำให้เกิดระบบความสมบูรณ์ในใต้ใต้ท้องทะเลสาบเยอะมาก
เรื่องทะเลสาบสงขลานี่มันป่ามันน่าได้อายถ้าว่าไม่ขี้ขานเสีย <laughs> หนึ่งมันต้องใส่ใส่ที่เราดักปลา ขี้ตังมันอยู่สองเราก็วางกัดลอยกัดห้ากุ้งไปแกงไปขายก็ได้บางคนเขาก็มีอาชีพยกย่อมันได้เป็นบาปอก อยู่ทุกวันก็เนี่ยลังจนเขาหน้าลงเล่ ได้หากินอยู่ในเล่ครับเนี่ยในทะเลสาบสงขลาของเราเนี่ยแต่ว่ากุ้งป่าสมบูรณ์ผมว่าไอ้วางกัดไอ้สักเดียวก็ได้แล้วยกใส่จริงๆแล้วก็ยกกันวันสองหมื่นสามหมื่นนั่นผมยกครั้งแรกได้ทีเดียวสี่หมื่นความดุมสมบูรณ์นั้นยกทีเดียวผมลงเจ็ดสิบโล
วัตถุดิบของทางร้านที่ได้จากทางด้านทะเลสาบซึ่งเป็นน้ำจืดแล้วก็น้ำกร่อยเนี่ยก็จะมีปลากระบอกกับแม่กุ้งทางด้านทะเลก็จะใช้ปลากระพงกับกุ้งชีแฮ ได้จากประมงพื้นบ้านพอเขาได้มาเขาก็โทรมาที่ร้านเลยโดยตรงแล้วก็มาส่งเลยส่วนกุ้งเขาได้มาแล้วเขาก็จะโทรมาบอกให้ไปเลือก เขาเรียกอะไรความไว้เนื้อเชื่อใจกันพอเขาได้เขาโทรมาบอกว่าเนี่ยได้อย่างนี้แบบนี้ขนาดนี้เขาก็ส่งมาให้ อาหารเนี่ยถ้าเราได้จากที่แหล่งของมันเนี่ยเอามาปรุงโดยไม่ต้องใช้เครื่องปรุงมันก็อร่อย ไปที่ไหนกินของพื้นเมืองที่นั่นนะจะอร่อยมากๆ
เมืองสงขลาเนี่ยได้รับอิทธิพลความเชื่อหลักๆเนี่ยจากจีน แล้วก็จะมีการใช้วัสดุประเภทกระเบื้องดินเผา ซึ่งเรามีแหล่งอยู่ที่เกาะยอ กระเบื้องในเกาะยอเนี่ยส่งไปถึงเมืองกาลันตันตรังกานู ปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาไปเยอะนะครับ มีการตั้งแหล่งผลิตกระเบื้องใหม่ๆ ในบริเวณรอบๆเมืองสงขลานะครับ
เดิมทีนะคะกระเบื้องเกาะยอเนี่ยเป็นคนจีนที่อพยพมาจากเมืองจีนแล้วมาตั้งรกรากที่บริเวณเกาะยอ พอดีบริเวณนั้นจะมีดินเหนียวน้ำเค็มที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือเป็นดินเหนียวละเอียดที่ไม่มีทรายเจือปนนะคะคนจีนยุคนั้นก็เอามาผลิตเป็นกระเบื้องดินเผา
เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการผลิตน้อยลง แต่ถามว่าในส่วนของความต้องการเนี่ยมีไหมมี ผมก็เลยเล็งเห็นว่าถ้าเราสามารถที่จะนำรูปแบบเอกลักษณ์ของเก่าที่เป็นกระเบื้องเกาะยอเนี่ยนำกลับมา ผลิต โดยมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยหน่อยเข้ามาช่วย แต่จะมีบางส่วนที่ยังใช้กรรมวิธีแบบเดิมอยู่ เช่นเตาเผาธรรมชาติ เผาด้วยเตาไม้ฟืน เราก็สามารถที่จะผลิตตรงนี้ได้ ก็ส่วนที่ช่วยได้มากจริงๆของคำว่างานดินเผาก็คือในช่วงของหน้าร้อนเนี่ยความชื้นต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคใต้เนี่ยเมื่อเราใช้ดินเผาเนี่ยมันก็จะเก็บความชื้นในช่วงกลางวันไว้พอกลางคืนก็จะคายออกมาจะทำให้เกิดความเย็นกับผู้อยู่อาศัยครับ
ครั้งแรกที่ได้เจอบ้านหลังนี้ก็ประมาณเมื่อ สี่ ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมขี่จักรยานผ่านถนนนครใน ก็เห็นบ้านหลังนี้ได้รับการซ่อมอยู่ แต่รู้สึกเหมือนกับว่าการซ่อมค่อนข้างจะผิดวิธีมีการเปลี่ยนหลังคา และอาทิตย์ถัดมาผมก็ได้เจอคุณลุงเจ้าของบ้าน คุณลุงเล่าให้ฟังว่าอดีตเคยเป็นบ้านหมอยาตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ห้าครับ พอผมได้ฟังแค่นั้นผมรู้สึกว่าบ้านหลังนี้การซ่อมแซมถ้าไม่เข้าใจ มันก็ทำให้บ้านสูญเสียคุณค่าทางประวัติศาสตร์หลายๆอย่าง ผมก็เลยตัดสินใจขอเช่า เพื่อที่จะมาเปิดเป็นมิวเซียมเล็กๆ ส่วนด้านหลังของอาคารผมก็ทำเป็นอโบสโตซึ่งนำสินค้าพื้นถิ่นเอามาต่อยอดใหม่ๆ โดยใช้ประวัติศาสตร์และความเข้าใจในบริบทของเมืองมาต่อยอดทำให้เกิดสินค้าใหม่ๆ ในการทำธุรกิจนั้นๆครับ
จากลักษณะความเป็นเมืองท่าหรือ City of Lagoon เนี่ยครับมรดกทางสถาปัตยกรรมที่เราได้รับมาไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหาร สูตรทำวัสดุก่อสร้างต่างๆซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนสงขลาก็ทำให้ตัวเมืองสงขลาเนี่ยมีคุณลักษณะที่มีความโดดเด่น โดยปัจจุบันเนี่ยเราได้ ทำการออกแบบเมืองโดยใช้ลักษณะของแนวคิดเมืองสร้างสรรค์ที่จะนำมรดกทางวัฒนธรรมที่เรามีอยู่มาต่อยอดให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่เข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ ในความฝันของเราต่อไปนะครับถึงแม้จะใช้เวลาหลายปีแต่การคิดรวมกันเนี่ยเราคิดว่ามันจะมีประโยชน์ในอนาคตต่อไปครับ